ว้าว นี่ฉันยุ่งอยู่เล่นกับนายไม่ได้หรอกนะ ไม่เห็นหรือไงนะโอ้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 ให้ตายสิ โอ้ โอ้ นายอยากทำอะไรกันแน่ อ้าวอ้าว ทำไมฉันต้องวิ่งแข่งกับหมอนี่ด้วยฮะฉันเกิดมาเพื่อบินนะยะ
ฮะปอดแหกหรือยังไง
เออเฮ้ยงั้นก็ได้ ฉันวิ่งก็ได้เฮ้ย โอ้ยฉันทำอะไรอยู่เนี่ย โอ้ย ถ้านายอยากขี่หลังก็ไปขี่หลังเขาสิฮะ เออเออ โอเค
พาเขามาทำไม
โอเค อยากทำอะไรก็เชิญฉันยอมแล้ว
โอ้ยไม่นะ พาเขามาทำไม เอาออกไปเลยนะ
ขอโทษจริงๆฉันต้องไปแล้ว
เฮ้ย กลับมานะไม่
แม่อยู่นี่แล้วลูกแม่กลับมาแล้ว โอ้ที่รักของแม่ที่นี่พวกลูกน่ารักที่สุดเลยนะ น้อง ไม่ฉันไม่ต้องการท่อนสูงเอากลับไป ในเวลาแบบนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือหนีก่อน โอเคพอกันทีนายนี่มันดื้อด้านชะมัดเลย อ๋อ โอ้ย โอ้ลูกใกล้จะฟักแล้ว แม่มั่นใจเมื่อลูกออกมา ลูกต้องรักมันแน่นอน
ไว้ค่อยเล่นพรุ่งนี้ไม่ได้หรือไงวันนี้ฉันจะต้องลาดตระเวนนะ โอเคโอเควิ่งก็วิ่งโอ้ยสูงจริง
วันนี้เป็นคิวเขาสินะ
เมื่อคืนก่อนผมถูกวิญญาณระดับพิเศษที่ไม่ขึ้นทะเบียนสองตนโจมตี
โอ้โหนั่นมันโชคไม่ดีเลยนะเนี่ย
อย่าเข้าใจผิดไปละ สำหรับผมแล้วถ้าไม่ต่างอะไรกับการทำแบบสอบถาม
วันนี้ฉันต้องทำมันเสร็จแน่นอนเลย
เออเออเออ เออเออ เออเออ
โอ้ยเล่นดึงกันแบบนี้เดี๋ยวแผงคอฉันก็หลุดหรอกมันเจ็บนะรู้ไหมอย่ารุนแรงนักซิโอเค โอ้ยโอเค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 
อืมจะหากิ่งไม้ดีๆไว้ทำรังได้ที่ไหนเนี่ย โอ้ โอ้ไม่นะนั่นของ อ้าว หน่อยทำไมเป็นฉันทุกทีเลยอ้าว